ครับนี่คือคลิปการสร้าง Honda Wave กระบะรุ่นแรกของโลกนะครับคันนี้จะทำเป็นรถมินิ food truck ครับโดยช่างป๋องแห่ง DT MOTOR ครับเราสั่ง Honda Wave 125i นะครับป้ายแดงนะครับคันนี้ 60,000 กว่าบาทนะครับ เพื่อที่จะมาตัดนะครับเราตัดกันครับ ตัดกันโดยไม่เสียดายรถเลยครับเราตัดครึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอามาต่อกับ ด้านท้ายของ รถมินิ food truck นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันครับทำเสร็จแล้วจะสวยงามขนาดไหนค้าขาย ของโดดเด่นอย่างไรนะครับจอดง่ายถอยง่ายออกง่ายนะครับ สะดวกสบายนะครับแป๊บเดียวก็คืนทุนครับนี่คือ Honda Wave กระบะรุ่นแรกของโลกโดยช่างป๋องจาก DT MOTOR ครับเดี๋ยวไปชมคันที่เป็นแบบแนวกระบะนะครับเพิ่งทำเสร็จหมาดๆนะครับ นี่ครับคันนี้เราก็ใช้ Honda Wave 125 รุ่นท็อปสุดครับราคา 60,000 กว่าบาท มาทำเป็นรถ3ล้อกระบะบรรทุกนะครับ มาทำเป็นรถ3ล้อกระบะบรรทุกสวยงามแข็งแรงทนทานครับ ถอยหลังได้นะครับถอยหลังได้และสามารถติดตั้งเกียร์สโลได้ด้วยนะครับนี่ครับป้ายแดงนะครับ คันนี้ใช้110ครับคันนี้เป็น110นะครับคันนี้110 110i ครับใช้งานเบาๆนะครับ นี่คือผลงานจาก DT MOTOR นะครับพร้อมทะเบียนครับขอบคุณครับ